นี่ของน้องกระต่าย พี่เอกินไปแล้วเมื่อกี้ พี่เอกินไป เมื่อกี้เลยสดๆร้อนๆ อันนี้ของน้องกระต่ายเนี่ยน้องกระต่ายแบบสลืมสลือมากเอาเร็วๆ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 อ่ะอ่ะพี่เอหลบเร็วครับ พี่เอนั่งนั่งข้างๆนะครับ อ่าเป็นของน้องกระต่ายแล้วครับทำไมท้องตึงขนาดนี้ยังจะกินอีกเหรอ กินโอ้โหใจร้อนมาก เธอเธอใจร้อนมากๆเลยเอาค่อยๆกิน เมื่อกี้พี่เอกินไปแล้วนะ กินคนละห่อนะลูก กินคนละห่อแล้วเป็นเด็กดีด้วยไม่ดื้อนะ ไม่ดื้อไม่ซน เลี้ยงแมวเหมือนเลี้ยงเด็ก ข้าวของกระจุยกระจาย อร่อยเหลือเกินเนี่ยอร่อยเหลือเกิน เจอของอร่อยแล้วหูจะตก หูตกหรือหูตั้ง